เฮ้ยนี่ไปยายเจอเดี๋ยวเด้อ
พอแล้วบ่เนี่ย
ตอนแรกก็ต้องสนุกแต่นั้นเยอะเด้อเอาเขาเดี๋ยวก็ต้อง
ไปล้างก้อน
ทุกอร่อยมันไป
ตั้งแต่เช้าแต่ดึก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังภะคะวะโต อะระหะ สัมมา
ตะแควางอยู่ ประดม เจ้าขึ้นมามองนี้ดู เจ้าขึ้นมาจับอันนี้ไปให้หน่อย มองนี่เขียมองนี่
ธัมมังอภิปูชยา มะ อิมินา สักกาเรนะ
เป็นอะไร ยังวางอยู่ได้เนาะเปิ้น พ่อเมิดบ่อันนี้
สังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะ
ปริวัติมาแล้ว
โอ้ยแหวนหาไม่ได้
ข้าวแต่ยังย้ายอยู่มันนั่นนั่นยักษ์ข้ามมาต้องกันเนี่ยอายเป็นเลยพรมมือละที่ดังความโซไลท์ไปตีนตีนนะ
โอ้ด่ามาอย่างเนาะ
ดังพักก็ได้เออเดียวนะดังของมือเนี่ยเขาเห็นตีนดังเลย
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง
มันจะลงปริวัติมันยะยะก็เธอเฮานั้นยังยะ
เออ
เขาไม่รู้ว่าอันไหนใช่จริงอันไหนคือโกง
ลุงปริวัติ
ลุงปริวัติมาแล้ว
โอ้ยแหวนหาลุงปริวัติ
เฮาจะยังยะยะอยู่มันนั้นมันถึงจะข้ามมาต้องกันเนี่ยอายเป็นเรื่องเลย กินนะเขายังเรา กันเพราะว่าที่ทำเป็นประเด็นเดียวนะ ว่าอันนั้นแหละว่าเขาตักมันแบบเป็น
ภะคะวะโต อะระหะ สัมมา อ่ะเอาพระมากิน กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง
โคนบัดสุดท้ายมันสิมันเหลืออยู่นี่ค่ะทุกคน นะ
ป้าดม เจ้าขึ้นมามองนี้ดู เจ้าขึ้นมาจับอันนี้ไปให้หน่อย มองนี่เขี่ยมองนี่
สังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธัง
ไปล้างก่อนนี่อร่อยมันจะไป
แต่เช้าแต่ดึก
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธัง
ไม่ทำลายความปลาเจ้ามากกว่า อร่อย
นี่เป็นเพศเด้อพระ รับศีล
โอ้
พนมมือ
อ้าวพนมมือละ ไปล้างก่อนนี่อร่อยมันจะไป
แต่เช้าแต่ดึก
คุณน่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เล็กขีบ บอก มีเห็นอยู่นี่นะเล็กขีบ
อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
เปิ้น
สังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะ
ขยายความปลาเจ้ามากกว่า อร่อย
นี่เป็นเพศเด้อ พระ รับศีล พนมมือ
อ้าว พนมมือละ
สังฆัง อภิปูชยามะ
เป็นอะไร ยังว่างอยู่เด้เนาะเปิ้น พ่อหมดบ่อันนี้ พอแล้วบ่เนี่ย
อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ก็เล็กขีบ บอก มีเห็นอยู่นี่นะเล็กขีบ ที่สถานที่ เอ้า ไปจัด เปิ้น
ไปล้างก่อน แต่เช้าแต่ดึก คนปัดสุดท้ายมันสิมันเหลืออยู่นี่ครับ ต้องเอาไว้นะ
สัมพุทธัสสะ นะโม
นี่เราก็ตักสักสามสี่ถุงก็พอ
ธัมมังอาภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ยังวางอยู่ได้เนาะคน พ่อเมิดบ่อันนี้
กินนะเขายังเราห้องกันเพราะว่าที่ทำไปไปตักหลายเพราะว่าตักนั้นแหละว่าเขาตักมันแบบไปเชื่อแบบ
เอาไว้ไฟยังเอามือจุ่ม
เออไปเลย